อยู่ไหน
โธ่ แม่นาตยาพี่เนี่ยบอกเจ้าแล้วไม่ให้เจ้านะหักโหมมาก รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วง ถ้าหากเจ้าและลูกในท้องของเราเป็นอะไรไป พี่เพชรนิลคนนี้จะอยู่ได้อย่างไร น้องพี่
ไอ้เพชร
เพชรนิล
ไอ้น้องชั่ว
ด้วยความตกใจครับตีฝ่าวงล้อมวิ่งหนีหลบไปก่อนครับ
จะไปไหน ตามมันไปคงจะไม่ยาก
องค์หญิงรู้สึกตัวครับพวกกลับต้องถูกลงโทษอีกครั้ง โดยที่พระองค์ศรีนาถไม่ทักถามเลยครับเนี่ย ว่าผิดหรือถูก
เพิ่งรู้เช่นเห็นชัด ถึงชั่วชาติ ต่ำช้า ขอ ตัดขาด นาตยา เธอหมดราคา ข้าวของ
ใจเย็นเจ้าค่ะ
นาตยา เธอไปชั่วมันเหรอ
ไม่จริงนะเพคะ
เธอไปชั่วกับเพชรนิลหรือเปล่า
พี่กำลังเข้าใจผิดผมฉันไม่ได้มีชู้ เจ้าพี่ ผมฉันถูกกล่าวหาผมฉันไม่ได้มีชู้นะเพคะ
พี่นางโกหกเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่ก็เห็นกับตา ว่าพี่นางนาตยา มีชู้นะเพคะ
ไม่จริงนะเพคะเจ้าพี่กำลังเข้าใจผิดผมฉันไม่ได้มีชู้ เจ้าพี่
เธอหลอก
ผมฉันไม่ได้หลอกเจ้าพี่นะเพคะ
นาตยา
เชื่อผมฉันเถอะ
นี่
องค์รัฐ เอามาทำไม
ขอปลดตำแหน่งกองนาง
เจ้าพี่
ขอไรยาง แพทยา ขอกันที กูหมดศรัทธา เธอหมดราคา เข้าของ ทิ้งของบนฟ้า น้ำฝน ไปกินน้ำคลอน ก้นคลอง
ทำให้พระองค์เสียงานหลงผิดครับ คิดว่าองค์หญิงนาตยานั้นเป็นชู้กับเจ้าเพชรนิลครับ ที่แท้ก็คนเป็นชู้ก็อยู่ใกล้ตัวพระองค์นั่นเอง
ตั้ง งานนาตยา เมียถูกข้อหา เสียหาย ว่าคมชู้ สู่ชายเมียถูกใส่ร้ายเรียกร้อง ก็ทูลกระหม่อมของเมีย อย่าตั้ง
สงสารองค์หญิงเถิดพี่ค่ะ
ศาลเสียสั่งตายให้คน ผิด เดินถึงหา ย อำนาจบาดใหญ่ ยอง ไม่ลืมน้ำฝน บนฟ้า เมียรู้คุณค่าพระคุณ เมียรู้จักบาปเมียรู้จักบุญความดี กระตุ้นถูกต้อง อย่าหลง กิเลสตอ แหล แล้วทิ้ง ของแข็ง หง ทอง
พี่หนาวว่าใครพี่คะ
หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับพี่น้อง
สงสารองค์หญิงเถิดพี่ครับพระองค์
อะไรเนี่ย เข้าใจผิดหรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่ใจสวน เป็นชู้ยังไงก็ไม่เห็นแก้ผ้าเลย
เขาสมมติแก้ผ้าหน้าเวทีได้ไงเรา
ไม่เอาไม่เชื่อ ไอ้เจ้าผู้หญิงนะไอ้เจ้าผู้หญิงนะ
ไม่เป็นไร เธอเห็นฉันเป็นตัวอะไร เธอเห็นฉันเป็นตัวตลกของเธอ หลายปีที่ฉันต้องจมปลักกับความรักอันหลอกลวงของเธอ ข้ออะไร เพราะฉันรักเธอมากนะ
เจ้าพี่
เธอทำกับฉันแบบนี้ทำไม
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่ พี่นางนาตยามีชู้นะเพคะเจ้าพี่อย่าลืม
มีชู้จริง ผมฉันไม่ได้มีชู้ ได้โปรดเชื่อใจของฉันเถิดเพคะ ผมฉันไม่ได้มีชู้จริง
เธอมีชู้จริงหรือเปล่า
ไม่มีหรอกจะไม่เชื่อกันก็แล้ว
ๆผมฉันไม่ได้มีชู้อย่างที่ใครๆกล่าวหา
โกหกเพคะ
เจ้าพี่ เชื่อผมฉันเถิดเพคะ
ไม่เป็นไร
ผมฉันไม่ได้ทำ
เธอไม่ได้มีชู้ใช่ไหม
ผมฉันไม่ได้มีชู้เพคะ
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอกำลังหลอกฉัน ใช่ เธอมันชอบ ชอบจะเป็นแบบนี้ ฉันเสียหน้ามันคงจะแก่เกิน มันจะไปสู้อะไรใหญ่เพชรนี้ ที่มันทั้งหนุ่มกว่า ทั้งหล่อกว่า
เจ้าพี่กำลังเข้าใจผิด
ว่าเธอมันชอบ
ไม่
พอกันทีความรักเธอกับฉัน มันจะไม่มีอีกต่อไป ไอ้มเหสวน รับคำสั่ง ห้ามคัดค้านเป็นเด็ดขาด จับอีนาตยา จับมันไปตัดหัวซะ
คือว่า
กูข้องใจไอ้คนนั้นจัง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ อย่าประหารชีวิตของหญิงเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันขอร้อง บางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาท
อย่าหยุดอย่าหยุดพูดไป
ศักดินาของมึง
เหตุผลเพราะว่า
กับศักดินาของกู มันต่างกัน กูเป็นใครมึงเป็นใคร มึงคิดจะสอนกูงั้นเหรอ
ขอเดชะ กระหม่อมฉันรู้ตัวดีว่ากระหม่อมฉันเป็นใคร แต่ว่าพระองค์ควรจะไต่สวนให้ดีเสียก่อน ว่าองค์หญิงนั้นมีความผิดจริงหรือไม่ กระหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกพระเจ้าค่ะ พระองค์ หากแม้พระองค์สั่งประหารชีวิตขององค์หญิงนาตยาไปแล้ว ประชาราษฎรนะเขาจะติฉินนินทาได้ ว่าพระองค์เป็นเจ้าที่ใจดำอำมหิต สั่งประหารชีวิตได้กระทั่งเมียตัวเองที่กำลังตั้งพระครรภ์
ใช่เขาจะหาว่าใจไม้ไส้ลองกอง
เป็นคนใจไม้ไส้ละกรรมพระเจ้าค่ะ
ชอบกินลองกองอ่ะ
ชีวิตขององค์หญิงกระหม่อมฉันขอ
กินลองกอง
อย่าประหารเลยพระเจ้าค่ะ
ก็ลองกองอ่ะ
ถ้าหากจะประหารจริงๆแล้วก็ ประหารชีวิตไอ้นี่แทนเถอะ
เออดี ฆ่ามันไปเลยเห็นด้วย
สงสารองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
เอาเถิด กูจะเห็นแก่ความดีของมึงสักครั้ง ใช่ อีนาตยา มันท้องแก่แค่จะคลอด เพราะฉะนั้น กูจะประวิงเวลา ในการประหารของมัน รอจนกว่าลูกของมันจะคลอด แต่ถ้าวันใดที่ลูกของมันคลอดออกมาแล้ว หญิงหรือชายกูไม่รู้ หน้าที่ของมึง ตัดหัวมันซะ
เสียใจด้วยนะ
สร้างความเสียใจกับผู้หญิงนาตยา
เออหญิงไปเถอะ
เธอจะตายหรือไม่ครับ